ชื่อดีไอ้เหี้ยสัตว์ควาย สอนน้าแมวให้เป็นควย จริงเหรอครับ เอ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย อ๋อ เอ๊ะ ตรงไหนต่อตรงนี้ อ๋อ นี่ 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 อ๋อ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อ้วน อ๋อ ไอ้เตี้ย อ๋อครับ อ๋อ เย็ดแม่กูปิดนี่เห็นไหม
แม่ดูกระเป๋าแก ดูกระเป๋าแก แม่
ได้แบบไหนครับ ให้ใส่ยางครับ ให้ใส่ถุงยางครับ อ๋อ ไม่ต้องใส่ เย็ดได้เลยครับ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตขายแล้วนะ
แล้วมึงจะถ่ายคลิปให้คนแลทำไมครับ เดี๋ยวมันก็รู้แหละกูกับอีดอก